ไม่เล่นแล้วเล่นแล้ว
ขวาบนตีพี่เฟยไอ้เหี้ยก็ไม่นี่
ข้างบนเยอะว่ะบิ๊กลู
ข้างหลังนะเล่นหลังพับไปนะ
เข้าหลังพับเข้าหลังพับจะแอคเสียงทำคุยอะไรโฟก
เลยเล่นปืน
ผม
ง่วงพี่ผมง่วง
เปลี่ยนนะพี่
ขวาเขายื้อเฉยๆนะระวังนะ
มึงเปลี่ยนมาช่วยจี้หน่อยดิเปลี่ยนช่วยจี้
พี่บอกผมพี่ดำ
กลางเยอะนะเว้ยกลางเยอะนะเว้ยกลางเยอะนะ
หน้ากากเหลืองก่อนนะ
หน้ากากเหลืองนะหน้ากากเหลืองหน้ากากเหลือง
ไอ้เราช่วยไม่ได้นะข้างหน้าเรา
ไม่จบนะ
นะหมอกครับ ที่เราลวงนะขวา
ไม่ได้ยิงเลยนะพี่โป๊กหันมาช่วยยิงได้ป่ะนิดนึง นัดหนึ่งแล้วนัดหนึ่งแล้วกี่นัดแล้วพี่โป๊ก
ไอ้เจ็ดยิงคนอื่นเลยเดี๋ยวผมไปยิง เจ็ดไม่เจ็ดเจ็ดเจ็ดไปช่วยที่อื่นเจ็ดไปช่วยที่อื่นเจ็ด
กูช่วยขวาบนนะเจ๊ขวาบนเห็นขวาบนปะ
ซ้ายบนเพื่อนบนโดนเยอะมากซ้ายบนได้ป่ะซ้ายบนซ้ายบนเลย
ไม่เดี๋ยวกูช่วยซ้ายบนให้ไปนึงซ้ายบนอ่ะเดี๋ยวกูแก้ให้
ช่วยที่อื่น
ไอ้แพท
หลังเข้า
เออไปต่อไปช่วย
ช่วยพี่โจนะ
ซ้ายบนหน่อย
กูเปลี่ยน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 
ไอ้
ซ้ายหน่อยพี่ครับครับซ้าย
ลงหมดไว้ หนึ่งได้ว่าเดินไปหาปืนที่เรา
ยิงยิงยิงกูเปลี่ยนแล้ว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 
ซ้ำเลยพี่ดำซ้ำซ้ำซ้ำพี่ดำซ้
เปลี่ยนดิเจ็ด
ตายนะกูตายกูตาย เปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนแล้วช่วยเพื่อนอยู่
ฮัลโหลสายบอลช่วยหมายหน่อย
ช่วยอยู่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 
กดหัวขาวให้หน่อย
โจหันมากดเปลี่ยนไม้ซ้ำได้เด็เปลี่ยนไม้ซ้ำได้เด็ข้างบนอ่ะ
เปลี่ยนไม้หน่อยดิใครวะช้อน
รถพี่ดำ
เปลี่ยนไม้หน่อยช้อน
ไปซ้ำเลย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 พี่ดำผมกดได้ผมกด
เปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ซ้ายบนเปลี่ยนไม้ซ้ายบนเปลี่ยนไม้
คนนึงหัวชมพูคนนึง
เคลียร์ป่ะพับเคลียร์ป่ะพับเคลียร์นะพับเคลียร์นะช่วยทางอื่นเลยพับเคลียร์แล้วพับเคลียร์แล้ว
ตัวดิ้นตัวดิ้น
ไปกันเลยเดินต่อเลย
เฮ้ย
เลยไม่ตายไปไหนอะ
โทษโทษ
เปล่าไป
ไปดิมเลยนะไปดิมเลย
ทำไข่ได้มั้งวะ ทำไข่ได้ปะ นาโน
เขาโชคร้ายจัดเลยเมื่อกี้ ผมซ้ำอีกตัวได้
อย่ายิงผมนะผมปั่นนาโนแล้ว
นัดล้างตาอามันติล้างกับใครยังไม่เล่นกับใครเลย
ขอโทษครับ
มีแต่รอจริงสี
ไปร้านบนไปร้านบน
เจอเซนเตอร์
ซินเนตา
มาวิ่งออกขวามัน
เมมนะเราคนน้อยนะเมม
ฉีกขวาได้ปะ
ดูเอแดงด้วยนะดูเอแดงในช่องเลยนะ ช่องด้วย
ค่อยๆลงนะ
เน้นดิบเพื่อนด้วยนะมึงอย่าติดเล่นกันนะ
ลงขวาเองนะ
เอ้ยซ้ายเขาเยอะจัดเลยนะ
ตรงกลาง
ปั๊มกันเมื่อกี้
มันตายเยอะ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 เพื่อนหน่อยตรงกลางเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ปาตีอยู่ ไม่ได้
กลางมาเยอะตรงกลาง
หยิบไปเพื่อนหน่อย
โหลเพื่อนหาย6อ่ะรีเพื่อนหน่อยดิหาย7แล้วน่ะหาย8 9แล้ว
เออกูจบ
ไอ้ตรงกลางได้ศพเยอะตรงกลางได้ศพเยอะไม่เหยียบศพเลย
ไม่ชุบลึกแล้วนะไม่ชุบลึกแล้วนะไม่ชุบลึกแล้ว
เรื่อยๆนะ
เราเล่นแต่ตัวชุบได้ป่ะมีดเราเล่นแต่ตัวชุบ
ได้
วอไม่ขึ้นเลยนะวอไม่ขึ้นเลยนะ
ชุบอยู่ไล่ชุบอยู่ไล่ชุบอยู่ ไม้เล่นไปก่อนเดี๋ยวชุบให้
ตรงกลางได้เยอะมากตรงกลางได้เยอะมาก
เออเล่นตรงกลาง
หน่อยเอาไม้กับพี่เฟยหน่อย
เคลียร์เล่นตรงกลางเคลียร์เหลือ4-5 คนเอง
เฟยขอโทษ
3 คนหมดแล้ว
คมเลยรถไม้เลยเออ
ที่วอหายเมื่อกี้นี้วอหายเยอะแล้วเพราะลูก40
เรา
เอาเหรอเพิ่งไปหม่มมาเหรอ
รีบหยิบเพื่อนหน่อย
รออะไรอ่ะ
มา
รออะไรอ่ะ
โฟกัส
คน7คนเท่าไหร่อะ30
อย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ
รอเพื่อนคนนึงรอเพื่อนคนนึง
ทันเหรอ มา
อ๋อเสร็จแล้ว
ตามเพื่อนตามเพื่อน
เพื่อนเปิดเหรอ
เพื่อนเปิดแล้วนะ
ลงตัวจัดการอย่าลงตัวจัดการ
ตายตรงกลางไหม
เพื่อนตายเยอะ
เพื่อนตายเยอะมากเพื่อนตายเยอะมาก
โอ้โดนตีหลัง เฮ้ยพี่เอาไปเป็นศาสตราจารย์แล้วเนี่ย หรอเนี่ยเขาเรียกเขาไปสัมแล้วเนี่ย
ชุบเพื่อนหน่อยตรงกลางอ่ะ
ได้หยิบเพื่อนมาชุบหน่อยดิหยิบเพื่อนมาชุบหน่อยดิเพื่อนตายตรงกลางเยอะมาก
ที่ไหนเดิมสแตงแต่ผมรอสมัครนักเรียนบูนคราฟแล้วนะ
กลับมาเลยใครตื่นแล้วกลับมานะกลับมา
ไอ้เหยียบศพเขาได้ว่าศพเขาอะอย่ามีศพให้เขามีศพไม่เห็นอยู่
เอ้ยเจะพี่ฝืนมาฝืนมากลับมา
เล่นตรงกลาง
ได้ศพเยอะอยู่
ขอบอย่าไปดิมันเล่นตรงกลางดิ
ได้อีกสอง
เพื่อนตายอยู่ฝั่งบ้านเรา
เล่นหน่อยอย่าเพิ่งอย่ากันอย่างเดียวเล่นหน่อย
มาเหยียบตรงศพเซนดิเห็นไหมขวามาเหยียบแบ็ค
อะไรบ้ามกันกูแตก
ยังไม่จบนะ
กลับกลางก่อนได้ป่ะอย่าเพิ่งออกของนะอย่าเพิ่งออกของ
คนยืนอย่าเพิ่งเปลี่ยนมีด
อย่าเพิ่งเปลี่ยนมีด
อย่าเพิ่งเปลี่ยนมีด
อย่าเพิ่งเล่นมีดนะอย่าเพิ่งเล่นมีด
โอลีเรื่อยเลย
โอ้ยวงนอกเยอะวงนอกเยอะวงนอกเราเยอะ
ยังไม่จบนะยังไม่จบนะกับตรงกลางกับตรงกลาง
กลับมาหน่อยเดี๋ยว
หน่อยกลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
มาดอยโจหน่อย
ตรงกลางได้เยอะ
อย่าชุบไกลอย่าชุบไกลอย่าชุบไกล
ตรงกลางอย่างเยอะเลยเนี่ยมันเล่นตรงศพ
ชุบต้องกูพี่โฟพี่โฟมา
เฮ้ยเราอย่าลุมกันเยอะดิ
อย่ายัดเยอะอย่ายัดเยอะอย่ายัดเยอะเขาเหลือน้อย
2 1 2 1 2 1มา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 
ดิเฮ้ย
มันมาเหยียบตรงกลางได้
เขาจะหมด
ยังไงเขาก็ต้องวิ่งเข้าไปยังไงเขาต้องวิ่งเข้าไปตรงศพ
อะไร นี่จะบูทมาโดนกูอีก
ถ้าผมเขายืน
ตามอยู่รูตามอยู่ไกลนะรู
บูทบูทบูทซ้ายซ้ายซ้าย
ไปรอ
เอาเพื่อนสวยมาก เอ้ยผมจะตายพิษ
รอถีบพี่มีดรอถีบพี่มีดไม่ต้องตีนะรอถีบพี่มีดนะ
ตรงกลางอยู่เติม
ตรงกลางเขาไม่เนียนชุบนะ
ไปทำเลยทำเลย
ตรงกลางเขาเนียนชุบนะ
ถีบพี่มีดรอถีบพี่มีด
ตามไปฟอตามไป
ผมวิ่งได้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 
รอถีบรอถีบพยายามรอถีบ
ได้ได้พี่ได้
จัดที่อะไรอ่ะ
ต้องขวาคนเดียว
ต้องขอบแล้วหรือน่าจะไม่ขอบแล้วเกิดอะไร
ตรงนี้ตอนนี้วิ่งตาย
ถีบไปเพื่อนถีบไปเพื่อนถีบไปเพื่อน
ยอล่อคนเดียวล่อ
เยอะเกินเยอะเกินเจน
เกิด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 
สวยมากเพื่อน
สวยสวยสวย
มาเตรียมสัมภาษณ์
เช็ครอเล่น airdrop ลูก5 ทุ่มเนี่ยนะ ลองรีสมัครอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวไปรอที่ Black Box ก่อนขอปั๊มนานไหนก่อนเฮ้ยขอปั๊มนานหน่อยดิขอปั๊มนานไหนหน่อย ที่เดิมที่เดิมที่เดิมพอปพอปพอป
เฮ้ยเขาเล่นล่างนะรอบ
วันนี้ล่างเยอะ
ผมมองว่าตรงตอนเนี้ยพ็อปเหมือนเอามาแค่ยืนนะเว้ย
เฮ้ยใครมืออ่ะใครมืออ่ะ
ใช่ใช่ใช่รอบที่แล้วเขารอบที่แล้วพารอบที่แล้วพอปน้อยรอบที่แล้วพอปน้อย
ข้างล่างเรา
เก่งขาตั้ง
เก่งขาสั้นนะเก่งขาสั้นนะ
โดนสนับนะ
หุ่นหน้ากากเหลืองหน้ากากเหลือง
กลาง
โดดผมโดดได้
เจฟฟี่ไงอยู่
เยอะหน่อยเยอะหน่อย
โดนลุมอ่ะกูโดนลุมอ่ะ
สลับอยู่กูสลับอยู่กู
รู้มาผม
เยอะหน่อยดิเยอะหน่อยเยอะหน่อย
มีสั่นมีล้มมีล้มมีล้ม
เป็นลมมานะ
พี่รู้หลังเขา
ข้างบนมันยิงฟรีอ่ะยิงให้หน่อยคอนเทนเนอร์
คอนโด
ซ้ายล่างอ่ะยิงให้หน่อยดิโดนยิงฟรีโดนกดพังเลย
มีตัวสองมี
หลังเขา
พี่กดหน่อยพี่กดขาดพี่กดขาดพี่กดขาดเลย
มีในเราตัวสอง
กลางคนเหลือให้หน่อยนะกดให้ช้อน
ตัวสองตัวสองกลางหน่อย
หลังต่อนะพี่ใหม่
ตายตาย
เจเจเจวิ่ง
มีพับหมดตัวสองแล้วมีพับหมดตัวสองแล้ว
รวมแล้วเปลี่ยนเลยขวาล่างขวาล่างเปลี่ยนเลย
หยิบเองหยิบเองหยิบเอง
เปลี่ยนแล้วเค้กเปลี่ยนแล้ว
เกิดแล้ว ดู
เกิดนะพี่ฟุ๊ก
สนับลุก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 ลุกแล้ว
พี่กดตัวนี้ให้เจ๊ไปกดตัว
หลงกดกลางกล่องให้หน่อยกดกลางกล่องให้หน่อย
เดี๋ยวนะล้มนะ
ผมช่วยที่อื่นก่อนนะช่วยผมช่วยที่อื่นก่อนนะ
เฮ้ย
ใครซ้ำอยู่ตรงเนี้ยผมกดให้หลังพี่โจอ่ะผมกดให้
ตรงเขาอยู่บ้านเรา
ช่วยอยู่
กดไว้กดไว้
เดี๋ยวทั้งหมดนะ
เปลี่ยนไม้เลยพาเปลี่ยนนะปะ
พี่ลุก
เปลี่ยนเลยตรงพอเปลี่ยนเลยตรงพอเปลี่ยนเลย
พอเปลี่ยนพอเปลี่ยนพอเปลี่ยนตรงนี้กดให้พอเปลี่ยน
ผมกดพี่เต้ให้พี่เต้ทำไป
เชมาเป็นมาเชมาเป็นมาเชมาเป็นมาเชมายิงเลยยิงเลยยิงเลย
เปียะเปียะเปียะ
ยิงทิ้งเลยก็ได้นะ ตอนผมจะเก็บสแตทแท็ก
ใครเล่นเสียด้วย
ตัวโฟกัสผมเป็นคนประจำเลยว่ะ เขายืนยิงตรงนี้ฟรีประจำเลยว่ะ
พี่มาแก้พี่มาแก้
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
กลับไม่ทำอะไรเลยอ้าวพูดอย่างนั้นเสียหาย
เมื่อกี้ผมสแต็ก
มึงจะแอคเข้าคุยอะไรวะ ไอสัตว์
พี่โป๊กดเลยใช่ไหม
รถขับ
แกทำควยอะไร
รอ
ฮะ
อันนี้พี่เหรอ
ทำไมไอสัตว์
ทำไมราศีไม่จับเหมือน
ปลอมตัวเว้ย
ใครจะตามหาพี่นี่
เยอะแยะ กิจ10 10หรอ โหถ้าผมบอกมันก็เป็นการ spoil บอกไม่ได้ มันเป็น ข้อมูลของทีมงาน
ตรงเราเบิร์ดกันดีๆคุยกันด้วย
ไอ้ขวาบนหัวแดงนะหัวแดง
หัวดำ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 เจ็ด
หัวดำหัวดำหัวดำนะ
ถึงไม่ดูอ่ะ
โอเคนี่นะ
เราโดนบี้โดนบี้นะ
มีผม
ไอ้หลงหลงหลังหลง
สองล้านสองล้านมีดอ่ะ
เฮ้ย
ยิงแก้หน่อยแก้หน่อยตรงพ็อปเฮ้ยมองเพื่อนโดนซ้ำ
นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวตรงปากหลามแดง
สองนัดแล้วโดนหัวสองนัดแล้ว เปลี่ยนน้องเปลี่ยน
มีตัวสองมีตัวสอง
ตัวแบงตัวแบงตัวแบง
พี่ช่วยอื่นเลยพี่เฟยผมกดให้เล่นเองพี่เฟย
ขวาล่างไปดิไอ้เก๊หาไปที่ยิงให้หน่อย
ไปช่วยขวาล่างพี่ช่วยเพื่อน
ครับได้
กดขวาล่างไว้นะ
กูเปลี่ยนกูเปลี่ยนกูเปลี่ยนแล้ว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 
พี่หมายยิงพี่หมาย
เค้กอีหมดเค้กอีหมดเค้ก
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ผมมาขวาบนหน่อยไม่ขวาล่างอ่ะมองขวาล่างหน่อย
ไม่ขวา
บอก
หน้ากากหน้ากาก
พร้อมเสียนะพร้อมเสียตรงขวาไอ้นี่ได้หมดแล้ว
ตามเค้ก
เขียวเขียวเขียว
กดให้หน่อยกดให้หน่อย
ช่วยอยู่ท็อปท็อปช่วยอยู่ท็อป
เฮ้ยกลืนขึ้นมากลืนขึ้นมา ลุกยื้ออยู่พร้อมยื้ออยู่
กดต่อกดต่อ
พี่ฮอปพี่ฮอปพี่ฮอป
มา
ใจเย็นใจเย็นได้แล้วได้แล้วได้แล้วใจเย็นได้แล้วได้แล้ว
ช้อนเปลี่ยนอะไรวะช้อน
ขวาบนขวาล่างแดงหมดแล้ว ไอ้ดำไปช่วยพอปได้ดำไปช่วยพอปได้พอปเคลียร์ป่ะ
กดกดหัวดำให้
พี่หมายเปลี่ยนเป็นไมเจมาได้ปะกดเจอกดเจอย้ำ
คือเราเล่นกันแบบรู้ใจอะแค่นั้นอะเปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บซ้ำไม้เดียว
เฮ้ยทำไมตรงพับมันโดนง่ายวะไปตรงไหนกันอะ
พี่ดำเมื่อกี้พี่ขึ้นมาซ้ายบนนี่
ไม่ใช่พี่ฉีกมายิงตัวมีดสองตัว
อ๋อมันมีคนตามพี่สองคน
ใช่ใช่
ขอลองบ้าง
ผมได้เหมือนกัน
ไปลิตเติ้ลโซนนะที่เราลิตเติ้ลโซนนะ
แล้วรถไฟอยู่ไหนมาใครอะ
โอ้รถจอดอยู่
ครับ
ฮัลโหล
รอบหน้าช่วยตีเตียงก่อนนะบางทีเมื่อกี้ถ้าไม่ได้แบบถ้าซ้ายบนไม่ได้เกินคือแย่อยู่นะตรงพับอะ
เมื่อกี้พี่ฉีกออกมายิงตัวพ็อปไม่งั้นมันจี้เกิน
ที่ผมไปนั่งชุบไปพาแล้วก็ชุบแบบไอ้พวกไอ้มุมนั้นอะตายประมาณ2คนมั้งไอ้โฟกอะไรอีก
ว่ามันก็พอนีออนนะ
ใช่แต่เนื่องจากโมเดลมันเหมือนกันอยู่แล้วแหละไฟฟ้าทำไมถึงโมเดลมันดูความเท่มันเนี่ย ความหล่อมันดูความมันดูมันบินเด้
เออมันโหดแหละ ด้วยความที่เป็นรถสองไง
เออใช่มันรถสองนี่แหละ แก๊งไหนมีสนับเยอะสุด ไม่รู้เหมือนกันนะ
บอกเลยอันเนี้ย
โหดูแม่งลอยอยู่บนฟ้าโคตรนานอ่ะ
วัดยิงบนรถกับผมหน่อยไหมล่ะ
ว่าทิกยังไม่จบเลย
เมื่อกี้มีใครเรียกผมว่า
คือมันไม่เป็น
ไม่ถึงใครไม่จบ
ผมมี5 stack พี่มีกี่ stack
ต่อให้มึงกูไม่มี
เฮ้ย ปั๊มดิปั๊มดิ
อยู่เห็ด รอ
ปั๊มกี่ stack อะ
stack เดี๋ยวปั๊มเลย
มาปั๊มให้8เลย
คนบ้าแปลกบล็อกอ่ะ
มี
พี่ไม่มีฟรี
มี
ติดร้านอยู่ติดร้านอยู่ร้านท้ายแล้ว
ออกมาสิ
ร้านท้ายแล้ว
แกง
ไอ้
ท้ายแล้วด้วย
นี่แคสมา
ทำเสียงอ่อนด้วยนะโจเมื่อกี้ทำเสียงอ่อนนะ
ไม่อะไรที่ไม่ทัน
ท้ายแล้ว
เอ้ยแมทขอโทษ แมทกดไหมเนี่ย
อะไรพี่
กดไหมเนี่ย
ไม่อะไรไม่มีอะไร
จำผล
ไม่บอกไปแล้วว่า
เอาแบบยิงยางหรือไม่ยิงยาง
เขาแคส
แล้วแต่
ไม่ได้ยินอีกแล้วใครพูดอะไร
พี่ให้มึงเป็นคนเลือก
ก่อนเข้าแก๊ง
หมดผมได้หมดเอาสถานการณ์จริงเลย
บอกตั้งแต่ก่อนเข้าแก๊งคืออะไรนะ
S1K เหรอ
คุยเรื่อง
เฮ้ย เล่นกับ S1K สักวันไหม
เอาจริงนะไอ
เอายัง
เอาเลยเริ่ม
เอาดิเอาได้หมดอ่ะได้หมด
พี่ไม่ได้ยินเลยเว้ยแบบคือแม่งนัว
เราโทษคนอื่นดีกว่าเราอย่าโทษเอง
จะโทษตัวเองทำไมในเมื่อมีคน
ตอนที่เราเล่นร้านนั้นเสร็จพี่ได้ยินไอ้พูดที่อะไรอย่างอ่ะแต่ว่ามันเป็นจังหวะนัวพี่ก็
เป็นไรไอ้แมทอ่ะไอ้นี่มันสติไม่ค่อยเต็ม
จบที่แมทเดียว
จบที่แมทเหรอแต่หลงไอ้ท็อปอยู่นี่นะ
เล่นเลยนะไม้เดี๋ยวพี่ดึงไง
หลังแบบบล็อกคอน
ผมต้องแก้กับด้วยว่ะเดี๋ยวในสองแบบ
พี่เริ่มเอาเลยป่ะผมจะพร้อมผมได้ออก
โอ้โหเดี๋ยวค่อยเล่นพรุ่งนี้แล้วกันทางนั้น
เฮียโหลยไหว
ไหว
อะไรวะอะไรวะ อะไรวะ
ได้
คิดว่าเว็บผลิตจะมาแทนซาเวียได้เหรอ ผมว่าน่าจะยาก
เจอเจียเจอเจีย
หลังเข้าจัด
ที่ไม่ไหวตะเค้กหรอก
เดี๋ยว
จำนวนนัดผมได้เยอะกว่านะ แต่แค่มันมีเนี่ยมันมีความเร็วรถมันเลยไม่ตก นี่คือสแต็กเราหมดกันนานแล้วแต่มันมีความเร็วรถเนี่ยมันเลยไม่ตกเลย
มาครับ ไม้กันธง
อัดมาใหม่น้องแค่นี้ยังธรรมดาไป
ไม้เก็บธงนี่ปั๊มยาอย่าลืมปั๊มยา